สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะทำการป้ายยาหนังสือกันนะครับผมอ่าสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยตอนผมยกหนังสือจากห้องตัวเองกลับไปที่บ้านนะครับผมน้องก็ถามว่าเอ้ยอ่านหนังสือเยอะเนี่ยมีหนังสือเล่มไหนแนะนำบ้างนะครับผมผมก็แนะนำเล่มนู้นเล่มนี้ไปว่าอันนี้อ่านง่ายอันนี้อ่านยากอะไรก็ว่าไปนะครับผมน้องก็เลยบอกว่าเออรู้เรื่องขนาดนี้ทำไมไม่ทำรีวิวหนังสือล่ะเวลามีใครมาหาข้อมูลเนี่ยจะได้รู้ว่าอ๋อเล่มนี้มันดีเล่มนี้มันโอเคอ่านได้อ่านดีอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยอ่ะลองดูแล้วกันนะครับไม่เคยรีวิวหนังสือมาก่อนเหมือนกันนะฮะดังนั้นวันนี้เราก็จะมาเริ่ม Ep.1 กันด้วยเรื่อง Atomic Habits กันนะครับเป็นป้ายยาหนังสือ Ep.1 กันเลยทีเดียวนะฮะเล่มนี้นะครับผมก็เป็นหนังสือที่น่าจะกำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้เลยนะครับผมเพราะว่าป้ายยากันรัวๆผมก็โดนป้ายยามาอีกทีหนึ่งนะครับด้วยตัวเนื้อหาของหนังสือเนี่ยมันพูดถึงการวิธีการเข้าใจในการเปลี่ยนนิสัยนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่านิสัยของคนเราเนี่ยมันมาจากพฤติกรรมนะครับผมยิ่งเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนานๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเป็นลักษณะนิสัยของเรานะผมเช่นบางคนแบบเอ้ยเข้ามาถึงห้องปุ๊บวางกุญแจวางดินสอแล้วล้มตัวลงนอนเลยอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นนิสัยหนึ่งครับผมหรือว่าบางคนเนี่ยมาถึงห้องปุ๊บอ่ะถอดเสื้อผ้าไปอาบน้ำเลยก็มีนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกนิสัยหนึ่งนะผมคือหนังสือเล่มนี้จะสอนให้เราเข้าใจนิสัยนะครับผมในการสร้างนิสัยหนึ่งขึ้นมาใหม่เนี่ยมันทำยังไงบ้างครับผมแล้วทำยังไงให้นิสัยนั้นมาติดตัวเราไปได้ตลอดนะครับอันนี้ก็เหมาะมากครับผมสำหรับคนที่กำลังอยากจะสร้างนิสัยนะครับผมเช่นอยากเก็บเงินได้มากขึ้นนะครับอยากจะเป็นคนรักการอ่านนะครับผมหรือว่าอยากออกกำลังกายอย่างเงี้ยผมก็อยากให้ลองดูหนังสือเล่มนี้นะผมเป็นอะไรที่โอเคมากนะผมแล้วก็ด้วยเนื้อหาเนี่ยมันอ่านไม่ค่อยยากนะผมเพราะเรียกว่ามียกเหตุการณ์มาให้ฟังก่อนนะครับผมแล้วค่อยตบเข้าเรื่องวิชาการนะครับผมซึ่งจริงๆส่วนวิชาการเนี่ยมันก็ไม่ไม่ได้เป็นส่วนวิชาการที่ยากมากอะไรนะผมเป็นแบบเรื่องเหมือนเราคุยกันทั่วไปนะครับ ดังนั้นผมก็เลยว่าหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างจะอ่านง่ายนะครับผมเหมาะกับคนที่แม้จะไม่ค่อยอ่านหนังสือมากก็ยังอ่านได้สบายๆนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมปูกันมายืดยาวนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะไม่นำกฎสี่ข้อในการสร้างนิสัยนะครับผมใครที่แบบอยากสร้างนิสัยใหม่เนี่ยลองเอากฎสี่ข้อนี้ไปปรับใช้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าสี่ข้อมีอะไรบ้างครับผมแล้วค่อยๆขยี้เอานะฮะ กฎข้อที่หนึ่งนะครับผมทำให้เห็นชัดเจนนะครับ กฎข้อที่สองก็คือทำให้ดึงดูดใจนะครับส่วนกฎข้อที่สามคือทำให้ง่ายนะครับแล้วก็กฎข้อที่สี่นะครับผมทำให้น่าพึงพอใจนะฮะเรามาเริ่มกันที่กฎข้อที่หนึ่งทำให้เห็นชัดเจนกันดีกว่านะครับผมคือการเห็นชัดเจนเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนในการเปลี่ยนนิสัยอะไรก็ตามของตัวเราเองเนี่ยเราควรจะเริ่มด้วยการสำรวจนิสัยตัวเองก่อนนะครับผมว่าตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยจนถึงเข้านอนเนี่ยเรามีนิสัยอะไรบ้างที่เป็นนิสัยที่ดีและนิสัยที่ไม่ดีหรือว่าจะเป็นนิสัยที่กลางๆนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นการตื่นนอนเนี่ยเป็นนิสัยกลางๆครับผมทุกคนต้องตื่นนะครับผมแต่นิสัยที่ไม่ดีเช่นอย่างของผมเองเนี่ยตื่นมาตอนเช้าปุ๊บชอบสนุนาฬิกานะครับไม่แบบเอ้ยนาฬิกาดังปุ๊บแล้วตื่นแล้วก็ลุกเลยอันนี้ถือว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะผมในการสนุนาฬิกานะครับผมเราก็ลองสำรวจดูนะผมว่าแต่ละวันเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเนี่ยเรามีนิสัยอะไรบ้างครับผมเราจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้ควรปรับนะอันนี้ดีแล้วก็ไม่ต้องปรับนะครับผม ซึ่งการจะเริ่มแก้นิสัยเนี่ยก่อนอื่นเราต้องมีสติก่อนนะครับผมว่าเอ้ยเราจะแก้นะอ่าอย่างในหนังสือเนี่ยเขาแนะนำวิธีการแก้มาส่วนหนึ่งก็คือเฮ้ยบอกเนี่ย ตื่นมาแล้วสนุดนาฬิกาไม่ได้นะเออเขาบอกว่าต้องใช้การชี้และส่งเสียงนะผมมันจะทำให้เรารู้ตัวนะครับแต่บางทีเนี่ยไปอยู่ข้างนอกชี้แบบนี้ก็จะคนอื่นก็จะมองเราแปลกๆหน่อยนะครับผมก็เอาไว้ใช้ในบ้านและสำหรับนิสัยนี้นะครับผมซึ่งเหมาะกับการทำให้เราเลิกพฤติกรรมไม่ดีนะครับผมเช่นเดินเข้ามาบ้านปุ๊บบางคนเนี่ยมานั่งเลยไม่ยอมไปอาบน้ำนะครับผมก็บอกเฮ้ยเนี่ยไม่ได้ นี่มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะผมนายกำลังเอาเชื้อโรคเข้ามานะฮะนายต้องไปอาบน้ำอะไรแบบนี้นะครับอ่าแล้วเขาก็แนะนำวิธีการสร้างนิสัยดีๆขึ้นมานะครับผมโดยการเอานิสัยเก่ามาจับคู่กับนิสัยใหม่นะครับผมเช่นสมมุติเราอยากเพิ่มนิสัยการอ่านหนังสือนะครับผมเป็นคนแบบไม่ค่อยอ่านหนังสือเลยแต่มีหนังสืออยู่ในห้องนะ มีหนังสืออยู่ในห้องแต่ไม่ค่อยอ่านหนังสือเลยเนี่ย แทนที่เราจะแบบเอ้ยหนังสือมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะผมเอามามาไว้ข้างเตียงเลยนะครับผมเช่นแบบเอ้ยตื่นมาปุ๊บเนี่ยกำลังจะลุกไปอาบน้ำเนี่ยหยิบหนังสือมาวางไว้บนหมอนก่อนเลยก็ได้นะครับผมเพราะตอนกลางคืนเนี่ยพอเรากลับมาปุ๊บจะลงนอนปุ๊บอ่ะหนังสืออยู่ที่หมอนแล้วนะครับผมเปิดอ่านสักนิดก่อนนอนนะครับเพราะว่า คืออ่านหนึ่งอ่านหนึ่งหน้ากับอ่านสิบหน้ามันก็ไม่ได้ต่างกันครับผมขอให้มันได้จับหนังสือแล้วเริ่มเถอะนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหมือนการทำให้เราเห็นชัดเจนนะครับผมว่าเอ้ยมันมีหนังสืออยู่ตรงนี้นะแค่หยิบมาเปิดอ่านมันก็ง่ายขึ้นแล้วนะครับผมเห็นชัดเจนเลยว่าเราต้องอ่านหนังสือนะครับหรือว่าอ่าบางคนที่แบบเอ้ยอยากออกกำลังกายนะครับผมตอนเช้าๆอย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะใช้วิธีที่แบบเตรียมของไว้ตั้งแต่กลางคืนเลยครับผมเช่นอ่ะอยากโยคะตอนเช้าหรือแอโรบิกตอนเช้าเงี้ยเอาเสื่อโยคะมาปูไว้เลยข้างเตียงนะครับผมหรือว่าถ้าใครแบบอยากออกไปวิ่งอย่างเงี้ยเอารองเท้ามาวางไว้ข้างเตียงเลยก็ได้ตอนนอนก็ใส่ถุงเท้าไปเลยก็ได้นะผมกะว่าแบบตื่นมาปุ๊บนี่เปลี่ยนเสื้อแล้วก็ใส่รองเท้าออกไปได้เลยอะไรแบบนี้นะผมคือมันเพราะถ้าเราทำให้มันเห็นเนี่ยเราจะกระตุ้นตัวเองได้ดีมากครับผมว่าอ่ะเราต้องทำอันนี้นะหรือว่าในอีกแง่นึงนะครับผมถ้าเราแบบอยากเลิกนิสัยที่ไม่ดีนะครับผมเช่นอยากเลิกดูทีวีหรือว่าอยากดูทีวีให้น้อยลงเงี้ยลองเอารีโมทไปเก็บนะครับผมเอาไปเก็บที่มันไม่ค่อยเห็นน่ะเช่นเอาไปใส่ในลิ้นชักหรือไปใส่ในตู้เสื้อผ้านะครับเพราะเวลาแบบเอ้ยเราจะดูทีวีทีเนี่ยต้องไปหารีโมทในตู้เสื้อผ้าหรือไม่ก็หาในลิ้นชักนะผมซึ่งมันมีขั้นตอนไงแบบเปิดลิ้นชักเปิดตู้อะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วยิ่งถ้าเราไม่เห็นด้วยบางทีเราจะลืมไปนะครับผมอ๋อเราอ๋อเรารีโมทอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับผมขี้เกียจหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่เห็นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะเป็นการเลิกพฤติกรรมที่ดีนะผมดังนั้นเนี่ยถ้าใคร อยากได้พฤติกรรมดีๆก็คือเอาสิ่งนั้นน่ะมาทำให้เราเห็นในจุดที่แบบกวาดตาปุ๊บเห็นเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากเลิกนิสัยที่ไม่ดีเนี่ยก็คือเอาของที่จะสร้างพฤติกรรมนั้นนะเอาไปเก็บซะนะครับเอาไปแบบ ซ่อนให้มันมิดชิดเลยนะครับผมต่อมานะครับผมข้อที่สองการทำให้น่าดึงดูดใจนะครับผมในการสร้างพฤติกรรมเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างครับผมก็คือ เพิ่มโอกาสเกิดพฤติกรรมนะครับอย่างที่ข้อเมื่อกี้ก็คือทำให้มันเห็นง่ายๆนะผมมันเพิ่มโอกาสเกิดนะครับผมอย่างที่สองคือทำให้พฤติกรรมนั้นน่าดึงดูดใจนะครับ ถ้าลองยกตัวอย่างง่ายๆสำหรับบางคนเนี่ยอยากดูซีรีส์เกาหลีหรือว่า Netflix อย่างเงี้ยนะครับผมแล้วแบบเอ้ยถ้าไปดูเฉยๆเนี่ยรู้สึกว่ามันเปลืองเวลานะครับผมดังนั้นเราต้องมีการรวมพฤติกรรมขึ้นมานะครับผมเช่นอาจจะตั้งกฎว่าเอ้ยเราต้องไป ฟิตเนสนะครับผมเพื่อดู Netflix เท่านั้นเวลาตอนขึ้นลู่วิ่งอะไรแบบนี้นะครับผมหรือว่าถ้าบางคนแบบเอ้ยอยากลดน้ำหนักนะผมอยากออกกำลังกายนะผมจัดไปเลยครับผม ไปวิ่งนะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลนะครับผมอ่ะเนี่ยแหละครับชาวบ้านชาวช่องเขารู้แล้วนะว่าเราออกกำลังกายนะครับผมใส่แคปชั่นเท่ๆไปด้วยนะผมปีนี้จะลดน้ำหนักไปกี่โลอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วพอลงโซเชียลแล้วเนี่ยด้วยความที่โซเชียลมันจะแบบออกแนวโซเชียลบังคับเรานะครับผมเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องมีกำลังใจในการไปออกกำลังกายแล้วล่ะนะครับผมเพราะถ้าเราไม่ออกกำลังกายเดี๋ยวโดนโซเชียลด่านะครับหรือว่าจะใช้วิธีแบบเอ้ยถ้าฉันทำสิ่งนี้แล้วจะไปทำสิ่งนั้นต่อนะครับเช่นถ้าอ่านหนังสือจบแล้วจะได้ดูหนังดูซีรีส์อะไรแบบนี้นะครับผมก็คือมีพฤติกรรมที่เราอยากสร้างมาคั่นก่อนแล้วครับผมแล้วก็ค่อยไปให้รางวัลพึงพอใจในทีหลังนะครับผมมันก็จะได้มีกำลังใจในการทำพฤติกรรมมันจะได้มีกำลังใจในการทำพฤติกรรมที่ดีๆก่อนนะครับผมแล้วค่อยให้ผลตอบแทนนะครับซึ่งอันนี้แหละมันก็เป็นข้อที่สองนั่นคือให้ทำให้น่าดึงดูดใจนะผมทำให้เราแบบอยากทำพฤติกรรมนั้นต่อไปนะครับต่อมาครับผมข้อที่สามนะครับทำให้เป็นเรื่องง่ายนะฮะการทำให้เป็นเรื่องง่ายนั่นคือการทำซ้ำนั่นเองผมทำให้มันซ้ำๆเข้าไว้นะครับคือที่เขาบอกกันว่าปกติแล้วพฤติกรรมจะเปลี่ยนไปในยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องรอยี่สิบเอ็ดก็ได้นะครับผมถ้าเราทำพฤติกรรมนั้นซ้ำมากพอนะครับผมคือระยะเวลาไม่มีผลนะผมความมีผลก็คือจำนวนครั้งที่เราทำซ้ำนะครับผมเช่นอย่างผมเองเนี่ย เอ้ยอยากให้ทำให้มันง่ายใช่ไหมปกติเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยกินน้ำนะผมวันนึงนี่กินน้ำน้อยมากนะฮะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องกินน้ำแล้วนะครับผมด้วยความที่อายุเยอะขึ้นนะผมขาดน้ำบ่อยๆมันไม่ดีนะฮะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยทำยังไงได้บ้างทำให้มันง่ายผมนั่นก็คือการเอาน้ำเนี่ยปกติน้ำผมจะเป็นขวดแช่อยู่ในตู้เย็นนะครับผมเอามาวางตรงหน้าคอมเลยเพราะเราจะอยู่หน้าคอมมากกว่านะครับผมลองนึกดูนะถ้าน้ำอยู่ในตู้เย็นนะครับผมต้องเดินจากโต๊ะคอมไปตู้เย็นเปิดตู้เย็นเอาน้ำหาแก้วนะครับหาแก้วเสร็จเทน้ำดื่มนะครับผมแล้วก็เอาแก้วไปเก็บแล้วก็ปิดตู้เย็นกลับมาที่คอมนะผมแต่ถ้าเราลัดขั้นตอนตรงนั้นนะครับผมเอาน้ำมาตั้งไว้ข้างคอมเลยนะครับจะใส่แก้วจะใส่ขวดอะไรก็ว่าไปนะผม พอเล่นคอมปุ๊บอ่ะคอแห้งครับผมหรือว่าเล่นไปสักพักนึงมีช่วงจังหวะว่างก็หยิบน้ำกระดกกินได้เลยนะผมอันนี้แหละมันจะทำให้เรากินน้ำได้บ่อยขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันทั้งเห็นด้วยนะผมอยู่ตรงหน้าคอมเลยแล้วก็มันง่ายด้วยนะผมไม่ต้องเดินไปไหนนะผมหยิบน้ำกินได้เลยนะครับผมอันเนี้ยก็ถ้าใครแบบต้องการทำพฤติกรรมไหนให้มันบ่อยขึ้นนะครับผมก็ทำให้มันง่ายขึ้นนะฮะก็เช่นถ้าแบบเอ้ยอยากออกกำลังกายก็เอารองเท้ามาวางนะผมแล้วก็ใส่ชุดเตรียมวิ่งไปเลยก็ได้นะผมมันจะได้ง่ายๆนะผมตื่นมาปุ๊บวิ่งเลยอะไรก็ว่าไปนะครับลดความยุ่งยากของการสร้างนิสัยหรือว่าการทำพฤติกรรมนะผมเราจะได้ทำมันบ่อยขึ้นนะครับเพราะว่าถ้ามันยากเนี่ยเราจะมีข้ออ้างนะครับผมว่าเอ้ย ออกกำลังกายต้องไปเปลี่ยนชุดต้องไปใส่ถุงเท้าใส่รองเท้านะคะในหนังสือเนี่ยก็มีเคล็ดลับในการสร้างนิสัยง่ายๆด้วยการใช้กฎสองนาทีนะครับผมนั่นก็คือการฝึกเริ่มนิสัยใหม่เนี่ยควรใช้เวลาฝึกน้อยกว่าสองนาทีนะครับ เริ่มตั้งแต่สมมุติอยากวิ่งใช่ไหมครับผมให้เริ่มที่การผูกเชือกรองเท้านะครับผมคือวิ่งอ่ะมันยังน้อยอาจจะแบบสักสิบนาทียี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ถ้าผูกเชือกรองเท้ามาเสร็จในสองนาทีแน่นะครับ เพราะถ้าเราผูกเชือกรองเท้าแล้วอ่ะเราจะออกวิ่งเองนะครับผมเพราะว่ามันคงไม่มีใครแบบเอ้ยผูกเชือกรองเท้าแล้วกลับมานอนต่อนะครับผมไม่มีแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยขอให้เริ่มด้วยพฤติกรรมง่ายๆนะครับผมที่ทำให้เราสามารถไปต่อได้นะครับ เช่นอยากเล่นโยคะอยากแอโรบิกอย่างเงี้ยกางเสื่อโยคะไว้ก่อนเลยครับผมมันเสร็จในสองนาทีแน่นะครับผมหรือว่าถ้าอยากอ่านหนังสือให้เริ่มที่อ่านหนังสือหนึ่งหน้านะครับผมเพราะว่าถ้าอ่านหนึ่งหน้าแล้วเดี๋ยวมันอีกสิบหน้าที่เหลือเดี๋ยวมันก็ไปต่อได้เองนะผมขอแค่เริ่มอะไรง่ายๆให้ได้ก่อนนะครับและในข้อนี้นะครับผมเขายังแนะนำในการให้ใช้เทคโนโลยีในการทำให้นิสัยเราเกิดง่ายขึ้นด้วยนะครับผมอย่างเช่นสำหรับใครอยากออมเงินอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันไปตัดเองอ่ะก็น่าจะยากนะครับผมต้องไปกดจิ้มอะไรก็ว่าไปผมใจเสียนะครับก็อาจจะใช้วิธีการตัดอัตโนมัตินะครับผมเดี๋ยวนี้แอปธนาคารมันก็มีแบบโอนล่วงหน้ากันแล้วนะครับผมเราอาจจะตัดโอนทุกเดือนนะครับผมเดือนละกี่ เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับผมมันจะได้เป็นอัตโนมัติครับผมคืออย่างน้อยๆอ่ะเรามีเงินที่ตัดออกไปทุกเดือนแล้วอ่ะมันก็จะได้ไม่กระเทือนมากนะครับผมเพราะเดี๋ยวพอตัดไปนานๆเราก็ชินเองว่าอ๋อเงินส่วนนี้คือเงินที่โอนไปเพื่อตัดสะสมนะไม่ได้เกี่ยวกับเงินกินใช้นะผมและเราจะชินไปเองนะผมเพราะว่าเงินที่ไม่มีก็คือเงินที่ไม่ได้ใช้นั่นเองนะผมเราจะใช้เงินแค่เท่าที่เหลือนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงสำหรับคนที่อยากเก็บเงินนะครับผมก็คือให้มันตัดอัตโนมัติไปเลยนะผมสบายกว่านะครับแล้วก็ไม่ลืมด้วยนะฮะโอเคกฎข้อที่สี่นะครับผมทำให้น่าพึงพอใจนะครับเรียกว่าเป็นกฎสูงสุดของการเปลี่ยนพฤติกรรมเลยก็ว่าได้นะผมเพราะคือทำพฤติกรรมแล้วได้รับรางวัลมันจะเกิดการทำซ้ำนะผมแต่ถ้าทำแล้วให้โทษเราจะหลีกเลี่ยงนะครับอ่าสมมุติเราอยากเลิกซื้อของจุกจิกอย่างเงี้ยนะผมแกดเจิตต่างๆนะครับผมก็แทนที่เราจะไปหักดิบว่าเลิกซื้อนะผมลองตั้งเป้าหมายเป็นอะไรสักอย่างที่มันสร้างความพอใจให้เราด้วยนะครับเช่น อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศหรือพาครอบครัวไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับผมแทนที่เราจะเอาเงินจากการซื้อแกดเจิตหรือของจุกจิกต่างๆเนี่ยไปใช้ซื้อของพวกนั้นนะผมเราก็อาจจะตั้งเป้าเลยว่าอยากเอาเงินนะครับผมไปเที่ยวกับครอบครัวนะผมก็ตั้งไว้ว่าแบบอยากได้เงินเท่าไหร่นะผมเพื่อเอาไปเที่ยวกับครอบครัวเราก็เอาเงินส่วนนั้นน่ะส่วนที่เราปกติแล้วจะไปซื้อของจุกจิกหรือว่าเวลามีของอะไรที่อยากได้นะผมก็ลองดูว่าอ่าระหว่างของจุกจิกอันเนี้ยกับเป้าหมายในการไปเที่ยวครอบครัวเนี่ยอะไรสำคัญกว่ากันนะผมถ้าการเที่ยวครอบครัวสำคัญกว่าก็เอาเงินตรงนั้นน่ะ เอาเงินที่จะซื้อเนี่ยแหละครับผมจำนวนเท่ากันเนี่ยไปใส่เป็นเงินออมสำหรับการท่องเที่ยวนะครับผมอ่าซึ่งอันนี้นะครับผมคือถ้ารางวัลมันน่าพอใจนะครับผมมันน่าเย้ายวนเราก็จะไปทำพฤติกรรมนั้นนะครับผมให้ตามเป้าหมายให้ได้นะครับผมและที่สำคัญนะครับผมการมีนิสัยที่ดีเนี่ยเราต้องติดตามพฤติกรรมของตัวเองได้นะครับผมเช่นสมมุติการออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะครับผมเราต้องหาที่บันทึกด้วยนะครับผมว่าเป็นอาจจะเป็นปฏิทินก็ได้นะครับผมอาจจะเป็นปฏิทินก็ได้นะครับว่าแบบเอ้ยวันนี้เราออกกำลังกายแล้วนะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์หรือว่าบางคนออกห้าวันอย่างเงี้ยแล้วหยุดสองวันเราก็ต้องบันทึกไว้ว่าอ่านี่ วันนี้คือวันที่ออกกำลังกายแล้วนะฮะวันนี้คือยังไม่ออกนะผมเราจะได้รู้นะครับผมว่าอ่ะวันนี้เราพลาดไปนะผมพรุ่งนี้ต้องเอาให้ได้นะครับคือความสำคัญของการเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราทำซ้ำบ่อยแค่ไหนอะถ้าเราแบบขาดบ่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้พลาดพรุ่งนี้ต้องทำนะครับอย่าให้มันแบบแกว่งบ่อยๆแบบวันนี้พลาดพรุ่งนี้พลาดพลาดอีกทีนึงสามวันติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีถ้ามันไม่ต่อเนื่องกันอะพฤติกรรมก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยความต่อเนื่องมันมีความสำคัญมากนะครับมันอาจจะเล็กน้อยนะครับผมเช่นอ่ะวันนี้วิ่งห้านาทีพรุ่งนี้วิ่งสิบนาทีอะไรเงี้ยอีกวันนึงวิ่งครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับผมมันอาจจะไม่ได้สำคัญที่เวลามากนะผมเพราะจุดสูงสุดของเราก็คือการเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับเวลาอาจจะยังไม่ใช่ตัวสำคัญขนาดนั้นนะผมสิ่งที่เราต้องการก็คือทำให้เราเป็นคนรักการออกกำลังกายนะครับซึ่งอันนั้นสำคัญกว่านะครับดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยความถี่เนี่ยสำคัญกว่าคุณภาพในช่วงแรกนะผมเพราะเดี๋ยวหลังๆเนี่ยเราค่อยไปเพิ่มคุณภาพได้นะผมถ้าเรามีวินัยเพียงพอก่อนนะครับ มาสรุปกันสักนิดนึงก่อนจากกันนะครับผมกฏสี่ข้อของเรานะผมกฎข้อหนึ่งทำให้เห็นชัดเจนนะครับผมคือเราอยากทำอะไรเนี่ยเอามันวางวางตั้งให้เห็นตรงหน้าเลยนะครับผมอยากกินน้ำตั้งน้ำไว้ตรงหน้านะครับผมอยากอ่านหนังสือเอาหนังสือไว้ข้างหมอนนะฮะคือทำให้มันเห็นชัดๆอ่ะนะครับเราจะได้ทำอันนั้นได้ง่ายๆนะครับผมข้อที่สองเนี่ยทำให้น่าดึงดูดใจนะครับก็อาจจะเอาพฤติกรรมเก่าไปรวมกับพฤติกรรมใหม่นะครับผมเช่นการ ไปวิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ดู Netflix ดูซีรีส์นะครับผมจะได้มีความสุขในการทำสิ่งนั้นๆด้วยนะครับผมแม้มันจะเป็นพฤติกรรมใหม่ของเราก็ตามนะครับส่วนข้อสามเนี่ยคือทำให้ง่ายนะครับผมคืออะไรก็ตามอ่ะทำให้มันเสร็จในสองนาทีนะครับผมอยากไปวิ่งใส่รองเท้าให้เสร็จในสองนาทีถ้าเราทำถ้าเราใส่รองเท้าแล้วเดี๋ยวเราก็ไปวิ่งเองได้นะครับดังนั้นก็เริ่มอะไรง่ายๆเข้าไว้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยๆขยับขยายเอานะครับ ข้อที่สี่ก็คือทำให้น่าพึงพอใจนะครับผมก็คือ ให้รางวัลที่มันคุ้มค่านะครับผมกับการเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะครับเช่นอยากเลิกซื้อของกระจุกกระจิกนะครับผมก็อาจจะเริ่มด้วยการมีเป้าหมายในการไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับผมก็ค่อยๆเก็บเงินนะครับผมเพื่อให้มันได้ตามเป้าหมายนะผมเราจะได้ไม่ต้องเอาเงินไปซื้อของนะผมเอาเงินไปเที่ยวแทนนะครับซึ่งอันนั้นมันดูมีความสุขมากกว่าการซื้อของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆที่สักวันเราก็ทิ้งไปนะครับเอาละครับสำหรับใครที่อยากซื้อหนังสือนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะมีขายในพวก ซี เอ็ด ในพวก บี ทู เอส อะไรพวกนี้นะครับผมก็ลองไปหาดูนะครับผมอ่านเพลินๆนะครับสนุกดีเล่มไม่ได้หนามากครับผมหนาประมาณหนังสือทั่วไปนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ